ขอต้อนรับสู่ช่อง PUBG Thailand Official ฝากกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อรับชมเนื้อหาวิดีโอ พับจี แบบภาคไทยและซับไทยได้ก่อนใคร ที่นี่ที่เดียว
เจมเพื่อน เจมเพื่อนเขาขึ้นรถมาแล้วเจมเดินชามากดเลยกดเลยน็อกไม่น็อกน็อกไม่น็อกแล้วน็อก headshot โทนี่ไปยิงเฉียบคมทุกทีสำหรับทีมไทยแล้วเจ็บเก็บออกจากเกมไปเลยฮะเจม
เขาไม่เปิดจุดมั่วซั่วแล้วสเปรย์คูณสามสู้กันเจ้าแมนน็อกจุกซี่ช็อตนี้เอาเรื่องครับ
เฮ้ย แล้วเจ้าแมนนี่คนเดียวห้า kill ไปแล้วพี่อาร์ตครับแล้วเจ้าแมนไดเข้าไปใกล้เจ้าแมนไปน็อกจูซี่อีกครั้งหนึ่งแล้วเจ้าแมนกดมา double knock โรนนอนไปครับเจ้าแมน
อุ้ย
hot จริงๆแล้วเจ้าแมนจะซ้ำเอา kill เจ้าแมนดึงจังหวะไว้สติดีมากเจ้าแมนสติดีมากแล้วสุดท้ายเจ้าแมนได้แต้มไปไฟนี้โคลูเซียเข้ามาในบ้านเอ้โคลูเซียมาจังหวะนี้ดรโลจีน้อยโคลูเซียไปแล้วฮอนโบย่ามา
โอ้
trade น็อกไปแล้วนอกบ้านเขาจะเข้ามาซ้ำนอกบ้านกรีนนี่ฮอนโบย่าฮอนโบย่าไม่มีเวลา first aid เข้าห้องน้ำเข้าห้องเล็กมาก่อนห้องนอนไม่ใช่ห้องน้ำโอ้ แล้วแล้วกรีนนี่กรีนนี่โดนยิงมาจากไกลแล้วระเบิดเข้าหน้านักแมนจากคุชแล้วกรีนนี่บอกเฮ้ยอะไรวะวุ่นวายหมดเลยเว้ยตรงนี้เว้ยกรีนนี่
ดักแมน timing ไม่ดีเท่าไหร่ครับ
อุ้ยฮอปยาน็อกฮองวอดิชครับแล้ววงฟ้ามาฮอปยาได้แต้มจากฮองวอดิชกรีนนี่ได้แต้มจากนักแมนไอครูเซียตายวงไปสี่ทีกับสิบชีวิตแล้วไม่โดนลูกไปน็อกคุชได้ฮอนวอย่า
โอ้โห นี่ไง
ฮิปไฟครับจังหวะนี้ไปเก็บกรีนนี่แล้วเอมาเดสครับโอ้โหเก็บทางฟินิกซ์เกมมิ่งออกจากเกมหมดเลยฮะ
ไม่แน่ใจ
มีคิวไหมเฮ้ยแล้วมองฮอปยามองเข้ามาแล้วจังหวะนี้ฮอปยาเข้ามาน็อกสิบเก้าเซนแล้วหลังบ้านไม่รู้กดมาจังหวะนี้ไม่รู้ลูกน็อกซาเปาเอ็กซ์คลูเซียเกสซาเปาจะเกมไปไปการชาร์จห้องน้ำห้องแรกที่มีอยู่สองคน
เฮ้ย
แล้วลงมาภาวกิจซ้อนลายกับ ดี ไอ ซี แล้วดีซีตีลังกาลงมาเจเจริโอดักแมนหยิบลูกซองมากระโดดยัดไปโดนกระโดดยัดมันน็อกหนึ่งครับดักแมนน็อกโทนี่ไปเขาได้ลูกซองมาแต่ยิงไม่ทันแล้วดักแมนซ้ำออกจากเกมไป
ปั๊ม ปั๊ม เจมไปน็อกแบดกายแล้วดูฮองวอริสไปน็อกเดลูตี้ครับแล้วเจเยอร์ไปน็อกซูบังได้เหมือนกัน
แล้วซูบันมาเก็บจากเกม้จากเจเยอร์ไปครับแล้วสวิตช์คออยู่สวิตช์บอกเฮ้ยตรงนี้มีมาบักกี้สวิตช์กำระเบิดปาไปแล้วเจ้าแมนระเบิดเก็บแบทกายจากเกมไป
โอ เรียบ
คิว ซี ครับอย่างที่บอกหายกล่าวมันได้เปรียบแล้วระเบิดไปจังหวะนี้เลริตี้ตายวงไปครับ
โอ้ สเมลซากจัดจัด
ยังไง ขออีกลูกได้ไหมฮะเจเยอร์เจเยอร์ไปไอคิวร้อยไปน้องโฮมวันนี้ของฟินิกเกมมิ่งระเบิดขึ้นฟ้าไปสำหรับเจเยอร์ แล้ว
พอดีพอดีฮะ
ลง ลงไป
เรียบร้อย
น็อกใส่สเมลครับแล้วเจเยอร์เจเยอร์จะปาระเบิดเข้าไปในควันหวังจะซ้ำคิว มันไม่โดน
ไม่โดนครับแต่ว่าแม่โดนสติลจนได้แหละครับคิคามุคาว
เอ้า โอ้มาดูจังหวะเอ็ดดี้ครับที่ยิงใส่ เรียบร้อยครับยิงตัวหลังตรงรถครับแล้วค่อยมายิงคนขับอย่างมิโนรุ
โอ้โห รถน็อก
โอ้โหจังหวะนี้เอ็ดดี้เฮ้ย
เอ็ดดี้แพ้กระสุนไม่หมด
คมจัด บุรีรัมย์ยูไนเต็ดอิสวะแล้วกดมาแบ็กสนัทกดมาบ้านเห็ดแล้วกดล่างมาตรงนี้จิกมาจิกมาแบ็กสนัท headshot ปูชิวน็อกไปแล้ววงมาวงมาแรงเรียบร้อยแฟดไปน็อกแม็กโซนัทครับลั่นพวยไปน็อกซิกแซกครับจะเสียหนึ่งไปเก็บซิกแซกจากเกมไป้แล้วแฟด
โอ้ โอ
double kill ตีน้อยกับแม็กโซนัทตัวในแคทจบอันดับเจ็ด
เอาละ ครับผมตรงนี้นอนกันแล้วนะแล้ว
แจม
อาร์ ดี เค บอสได้คิวจากอันโคนไปแล้วค้าไปเก็บคิวจาก เจ็ด ซี แอล หนึ่ง ได้ครับ
แล้วเอ็ดดี้มากดเอ็ดดี้มากดจังหวะนี้นะโอ้โหยังไม่น็อกแล้วเอ็ดดี้กระโดดขึ้นมาต่อแล้วตัดกลับมาโคเนซี่โคเนซี่น็อกแมนไปหนึ่งแล้วซีเจสิบแปดไปน็อกเท็ดดี้อาร์เอเจลคิดเหมือนกันมาแจมเหมือนกันแล้วเก็บเท็ดดี้ออกจากเกมไปแล้วคาร์ไปเก็บอาร์ดีเคบอสน็อกไปคิลล่าโดนน็อกจากโทนี่ไปแล้วโทนี่เก็บคาร์น็อกไปเหมือนกันแล้วซีเจสิบ้แปดเก็บโทนี่ออกจากเกม
โอ้โห โอ ดี ไอ ซี Gaming จบจากสี่ไปแล้วเรียบร้อยให้แมนโดนซ้ำไปจากโคนักซี่ครับและ ดี ไอ ซี แล้วดูเอ็นที่แฟกเกอร์ยิงมาคนที่รู้ตัวสเปรย์คูณสามกลับไปเก็บออกจากเกมไปเลยครับตอนนี้อ่าและที่แฟกเกอร์ครับไปน็อกที่คามูคาวครับแล้วเรียบร้อยเลยครับที่คามูคาวโดนเก็บออกจากเกมไปอ้าวแล้วเป็นแมนออแมนทีมเดียวกันนะครับซ้ำไป
โอ้โห ใช่ครับ ก็ช่วยกันยิงไปได้นะครับเฮ้ยแล้ววานโนติก้าบอกใครมาวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อยรถจอดอยู่หลอมหลอม
เรียบร้อยไหนบอกว่าเคลียร์ไงแล้วไฮสกิโดเกตจะเกมไปครับแล้วเท็ดดี้ไปน็อกอินไซด์อีกด้านหนึ่งครับวานโนติก้ายังเหลืออีกคนต้องระวังแล้วเท็ดดี้ไปเก็บอินไซด์จากเกมไปอีกด้านหนึ่ง
เฮ้ย เอาละครับ บุรีรัมย์ครับขึ้นรถมาแล้วแน่นอนอยู่แล้วฮะทีมที่ตรงนี้เคาะใส่ชาวบ้านชาวช่องเขาไปเรื่อยฮะ Golden Cat ครับ
จริงครับแล้วเอ็ม อาร์ ที ครับเอ็กซ์ลูเซียครับจะเคาะใส่บุรีรัมย์แล้วกดมาต้องเฮกมาเรียบร้อยโนไม่ไหวครับโคเนซี่ครับ
โอ้โห เรียบร้อยฮะท่านผู้ชมแล้วมามินารุครับไปน็อกกอดแมวได้แต่ว่าตีน้อยได้คิวจากคอนซี่ไปแล้วแม็กซ์โซนัทไป steal kill กอดแมวมาครับ
โกลเด้นแคทมีเจ็ด kill ไปแล้วท่านผู้ชมครับยิงฟรีสปอร์ตสำหรับโกลเด้นแคทแมวทองแล้วบุรีรัมย์เหลือเอ็ดดี้คนเดียวก็ไม่รอดบุรีรัมย์จบอันดับห้าครับ
อ่า ครับผมตอนนี้พระและเป็นหนามยอกของเขาอยู่แล้วตองเคสเปรย์ดอกนี้เฮ้ยวานาติก้าอีกแล้ว
โอ้ยเฮ้ย โอ้ย เรียบร้อยตกรถฮะ
อีรันเกลก็เจอกันมิลาม่าก็ยังมาเจอกันอีก
โอ้โหวานโนติก้าโดนซ้ำมาจากเกมตองเคคมจริงๆครับ
โอ้จริงฮะ จังหวะดักรอพอดีแล้วตองเคบอกเฮ้ยมาอีกเหรอฮะมาอีกก็รับอีก
เฮ้ยแล้วเขาชนแล้วชนแล้ว ชนมารับใส่ปูชิวแล้วตองเคกดมาตองเคกระเบิด
อุ้ย
drop ไปใกล้ๆแล้วเขาจอดรถแล้วโดนยิง
ดรอป
cover มาจากโกลเด้นแคทเหมือนกันแล้วหนีกระเจิงหมดแล้วครับสำหรับเดเทเกมมิ่งเดเอ้ยตองเคให้ไม่ใช่ในกระทะเว้ยเออป่าไฟเข้าไปในบ้านก่อนแล้วจอนี้ซิกแซกครับไปน็อกนี่ฮะด้านนอกทั้งหมด
โอ้ โห โอ้เรียบร้อยเลยครับซิกแซกมาช่วยสวยครับ
double knock ครับแล้วจอดรถมาจอดรถมาก็เรียบ้ร้อยครับซิกแซกเก็บหมดเลยครับโอ้โหเดเทเกมมิ่งจบสิบหกตัดมาที่ซิกแซกจังหวะยิง
โอ โอ้โห
triple kill
ครับ
เนี่ยยิงฟรีพี่อาร์ต โอ้โหหลอกหลอก
โอ้เรียบร้อย
คือตัวเนี้ยโอเคตัวเนี้ยไวมากตัวนี้ไวมากหลบรถไม่พอไปยิงตัวสุดท้ายให้ตายอีก
แล้วตองเคโอ้โหอยู่ยังไงฮะตรงนี้ลดเลือดลดไปเรื่อยโอ้ย
เฮ้ย
เรียบร้อยอ้าว
เรียบร้อยอ้าวน็อกได้หนึ่งครับสวยมากครับตองเคแล้วได้แต้ม kill ไปอีกครับ
ยังไม่เฉิดได้ยังไม่เฉิดได้ โอ้แล้วนิกกี้เฮ้ยเจมโอ้เป็นเจ้าแมน
เจม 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 เป็นเจ้าแมน headshot นิกกี้ไปแล้วเจมบอกเฮ้ยใครทายเจมไว้ก็อยากให้เจมซ้ำใครทายเจ้าแมนไว้ก็อยากให้เจ้าแมนซ้ำเอาเอากันดิเอาเจเยอร์บอกเฮ้ยเจเยอร์ไม่เกี่ยวเจเยอร์ไม่เกี่ยวครับน้องแชทบอกอย่าพึ่งอย่าพึ่งพี่
โอ้ แต่มันจะเป็นแต้มคิวของเจ้าแมนครับ
เจเยอร์ครับ ตัดแล้วยิงมาเหมือนกันก็แมวเหมือนภาพตัดกันมาเนี่ยโชว์คมในการยิงตกรถกันนะ
ครับ
แล้วดูเคียวเทอรี่เคเทอรี่ต้องฉีกออกไปแล้วรถจะระเบิดโอ้โหควันขึ้นแล้วก็แมวก็แมว follow มาปีนปีนปีนเข้าหน้าต่างครับโอ้โหมีแต่วิญญาณที่เข้าไป
โอ้ไปน็อกในบ้าน <laughs> ก็จะเป็นเพื่อนชนบ้านเท่านี้ครับโนดราโนดรากับโคนักซี่บอกเฮ้ยมันร้อนมันร้อนแรงเรียบร้อย
และเรียบร้อยครับเข้ามาสวยงามมากครับคีเอเทอรี่สปอร์ตจากเวียดนามจบอันดับสิบหก
ที่น่าจะอยู่ได้อีกครับ อ่าแล้วคุชครับไปน็อกโคนัซี่ของบุรีรัมย์ได้ครับตรงนี้เอาแล้วครับแต่ว่าน็อกในมุมที่
อุ้ย โอ๊ยโอ๊ย
ยังอยู่ได้อยู่ครับ
ครับโนด้าต้องแปะสโมคครับต้องแปะสโมคแล้วยิงส่วนพุชยิงส่วนพุชฮะโนด้ายิงโอ้ย
โอ้ ย
นี่เป็นการช่วยเพื่อนที่แหม่ง่ายมาก
แม่นแม่นส่วนฮะ
โอ้โห
แข่งขันกันวันที่ สิบสี่ และ ยี่สิบเอ็ด เริ่มเวลา สิบหกนาฬิกา วันที่ สิบหก และ ยี่สิบสาม เริ่มเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาที รับชมได้ทาง YouTube PUBG Thailand Official Facebook PUBG Twitch Esport Alliance และ Twitch เอฟ พี เอส Thailand